มาแล้วมาแล้ว ทำหมูบดกันเฮ้ย หมูเด้ง หมู ประมาณ2 ขีด มีรสดี มีผงชูรส ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ มีรสดี น้ำตาลทราย ไข่1 ฟองกับแป้งมัน1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเครื่องทุ่นแรงเครื่องปั่น โอเคหั่น ขั้นตอนแรกหั่นหมูก่อน ปุ๊บปุ๊บ หมูก่อนเลย พิมพ์ลากปลั๊กไฟยาวให้พ่อหน่อย ปลั๊กไฟยาวๆให้พ่อหน่อย ไปมาปั่นหมู ฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้ฝั่งตั้งเนี่ย นั่นแหละ หั่นแบบหยาบแล้วไปปั่น
ดูผมยาวเลย สั่นเลย สั่นเลยเหรอสั่นเลยอ่ะ ต้องวิ่งไปเมื่อกี้ ต้องวิ่งไปเมื่อกี้ มันกลับไปยัง เห็นเขียนขึ้นสั่งอยู่ เมื่อกี้ตอนที่หนูวิ่งไปตกใจพี่เอิญ แล้วตอนหนูวิ่งไปอย่างนี้ตกใจพี่เอิญ
โอเค
นี่นะ
รอหั่นอยู่ครับรอหั่นอยู่
แม่ทำไมหยกนอนสิ นอนแผ่ไม่เหลือใครเลย เรื่องมันเลย
โอเคหั่นเสร็จก็ทิ้งประมาณนี้ฮะ เราก็ใส่เครื่องปั่น โอเค ใส่เครื่องปั่นที่ปั่นอย่างเงี้ย ใส่หมูเข้าไป
นี่ก็ถึงที่หัว
ไปเข้าไปเข้าไป ชึบ ยังเหลืออยู่ ใส่ฝา ปิดลงไป ลงโฟ ฝาครอบเสียบปลั๊ก
แม่ไปกับหัวหนู
เสียบออกก่อน
เจ๋
โอเค กดละเอียด
ผมแม่วันนี้ มันมาจากไหนวะ
โอเค ละเอียดได้ที่แล้ว ต่อไปก็ปรุง รสนิดนึงใครชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ รสดี น้ำตาลทราย
นี่กระเป๋าหนู ไปไหน นี่ไงกระเป๋า
ไม่ไปไหน
จะไปซื้อกล้วยกับใบตอง
ไม่เหรอ
ไปในซอยนึงไปบ้านยี่ตู่ กินทาเปียงแบบ
รสดี
สีม่วง
ไหนไปดูดิ
แบบนี้น่าเลยที่เคยซื้อ
ไม่รู้ไปดูมาก่อนเร็ว
ใส่ประมาณนี้1ช้อนชา ไข่1ฟอง แป้งมัน1ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลัง1ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไป
เดี๋ยวจะผม โอ้ขวดใหญ่นี่นะ
โอ้
มันกรอบมันเนี่ย
โห
ฮะ
เอาน้ำแข็งตู้เย็นให้หน่อยที่ทุบไว้น่ะ
เอาอีกเดียวดิ
อะไร
น้ำแข็งน้ำแข็ง ก็ไม่มีอะไรอีก
ก็เอาแบบ นี้
เดี๋ยวลูกเร็วเร็ว
โห
แข็งให้ทุกแว่ลูกก็ถุงเล็กอ่ะ
เล็กเล็ก
ทอดทุบเมื่อกี้เนี่ย ใส่น้ำแข็งเข้าไปอะน้ำแข็งหมดละ
แบบนี้ได้ไหมไม่มีถุง
อันนี้ก็ ใส่ปั่น ตัวผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
200ก็พอสั่ง
ลืมพริกไทยด้วย
ช่วยค่ะ
ลืมใส่พริกไทยฮะ พริกไทยด้วยใส่เข้าไป เพื่อความหอม วันนี้ไม่ใส่กระเทียม ไม่ใส่ผักชีไม่มี ไม่ซื้อมา มีอะไรใส่อันนั้น ปิด ปั่นละเอียดฮะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้ละเอียด ลองดูว่าได้ยัง ปาด ปั่นเนื้อเหนียวนึบ เหนียวนึบเหนียวนึบเหนียวนึบ เหนียวมากนะเหนียวมาก
ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยว ปั่นอีกรอบเพื่อความเนียน โอเค ได้แล้ว เก็บอุปกรณ์ อย่าง ได้ฮะ หมูเด้ง กับทำแกงจืด ใส่ต้มมาม่า หรือทำเป็นลูกชิ้นก็ได้ เนื้อเนียนสวย อึ๊บ นุ่มเนียน ละเอียดยิบ หอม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 พริกไทย โอเคครับหมูเด้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ